ไหนเช้านี้ใครต้องคว้าเสื้อกันหนาวมาใส่กันบ้างแล้วคะ เพราะว่าอ้ำคนนึงแหละที่ต้องใส่เสื้อกันหนาวแล้วค่ะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแรงจริงวันนี้ บางจังหวัดหนาวจัด ส่วนภาคใต้ฝนยังไม่เบา เดี๋ยวอ้ำสรุปให้ฟังทีละภาคเลยนะคะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณความกดอากาศสูงจากจีนกำลังแรง แผ่ปกคลุมถึงภาคใต้ตอนบน ส่งผลให้หลายพื้นที่ของไทยมีอากาศหนาวเย็นลงอย่างชัดเจน เริ่มกันที่ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ อากาศจะเย็นถึงหนาว และอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยเฉพาะยอดดอยและยอดภูที่อุณหภูมิต่ำสุดอาจเหลือเพียง สามถึงสิบสอง องศาค่ะ พร้อมกับลมแรง ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ รวมถึงระวังอัคคีภัยในภาคอีสาน เนื่องจากอากาศแห้งและมีลมแรงต่อมาค่ะที่ภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และภาคตะวันออก อากาศจะเย็นในตอนเช้า และมีลมแรงเช่นกัน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาค่ะ ทะเลฝั่งตะวันออกคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งอาจสูงกว่า สอง เมตร ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสรวมถึงฝั่งอันดามันตั้งแต่ระนองจนถึงสตูลทะเลอ่าวไทยและอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะและปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลเช้าวันนี้อากาศยังคงเย็นและมีลมแรงค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศานี่คือสภาพอากาศภาพรวมของวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมดูแลสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN